ซึ่ง ข้างหลังพวกเราเนี่ยครับที่ที่ยืนอยู่กับผมเนี่ยเขาปฏิบัติงานทุกวันนะครับในเรื่องของการลาดตระเวนนะครับโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเรามีทั้งทางน้ำและทางบกนะครับในช่วงนี้เราจะเกิดการลาดตระเวนในเรื่องของการล่าสัตว์และก็ตัดไม้ทำลายป่านะครับก็มีการปะทะกันบ้างนะครับปีเฉพาะเดือนนี้เราปะทะกันประมาณหนึ่งครั้งแล้วนะครับกับผู้ผู้ผู้ล่าสัตว์นะครับแล้วยิ่งในช่วงฤดูฤดูฤดูร้อนอย่างนี้นะครับกระบวนการล่าสัตว์ทั้งภายในและภายนอกนะครับภายนอกหมายถึงว่ามาจาก ลำปางมาจากดอยเต่านะครับหรือว่ามาจากจังหวัดตากเข้ามาในพื้นที่นะครับทั้งสองฝั่งของลำน้ำแล้วเนี่ยมันมีทั้งอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยแล้วก็เขตรักษาป่าแม่ตื่นนะครับซึ่งยังมีความอุดมสมบูรณ์ต่อของเรื่องสัตว์ป่าอยู่ ฉะนั้นในการเรื่องเฝ้าระวังลาดตระเวนสำคัญที่สุด อุทยานแห่งชาติแม่ปิงของเรานะครับมีเนื้อที่อยู่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่นะครับครอบคลุมอยู่ทั้งหมดสามจังหวัดนะครับโดยจังหวัดจังหวัด ลำพูนเชียงใหม่และก็ตากนะครับฉะนั้นสภาพป่าของเราเป็นป่าเต็งรังเทียบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับความอุดมสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับเรายังมีสัตว์ป่าอยู่จำนวนเยอะนะครับเก้งกวางละองละมั่งหมูป่านะครับฉะนั้นในช่วงฤดูแล้งเนี่ย สัตว์ป่าพวกนี้จะวิ่งลงหาน้ำนะครับในพื้นที่โดยรอบเราแล้วเนี่ย โดยใจกลางอุทยานเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำดิบเลยนะครับฉะนั้นสัตว์ป่าก็จะลงลงสู่ลำลำน้ำแม่ปิงนะครับหรือเหนือเขื่อนภูมิพลนะครับฉะนั้น นายพรานหรือพวกล่าสัตว์มันง่ายต่อในการล่าสัตว์นะครับตรงนี้ เป็นปัจจัยตัวหนึ่งแล้วก็การล่าสัตว์มันก็จะสืบเนื่องไปในเรื่องของไฟป่าณปัจจุบันนะครับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือการล่าสัตว์มันก็เป็นลักษณะการเข้าไปเผาเพื่อที่จะไล่สัตว์ลงมานะครับแล้วก็จะสามารถอยู่ลำน้ำแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการยิงสัตว์ได้นะครับฉะนั้นมันก็เป็นการสอดคล้องกันทั้งเรื่องของการล่าและเรื่องการเผาในช่วงนี้นะครับ